ผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องของช่วงเวลาพิเศษ ที่ผมได้เข้ามาอาศัย อยู่ในร่างนี้ ผมตื่นขึ้นมาในร่างของเด็กผู้ชายที่ชื่อมิน
ร่างนี้แหละรางวัลที่ทำให้วิญญาณเล่ร่อนอย่างมึงได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งไง
จริงๆเราตายไปหนึ่งคืนเลยนะ
ชีวิตใหม่ของผม เริ่มจากตรงนั้น ผมมีครอบครัวใหม่
นี่แม่เหมือนได้ลูกคนใหม่เลย
มีมิตรภาพ
กูแม่งคิดว่ามึงตายห่าไปแล้ว
และความรัก
วันนี้มินเหมือนไม่ใช่มินเลยอะ
ยังไงอะ
เราไม่ใช่แฟนกันใช่ปะ
จะเป็นได้ไงอะก็มินไม่เคยขออะ
แต่มีความลับบางอย่างที่ผมบอกใครไม่ได้
มึงชอบชีวิตมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
มึงมีเวลา100 วัน ที่จะตอบให้ได้ว่ามินตายเพราะใคร
แล้วถ้าผมตอบไม่ได้อะ
มึงก็จะตายแล้ววิญญาณของมึง ก็จะไม่ได้ผุดได้เกิดอีกเลย
ปายไม่ต้องกลัวนะ เราจะไม่หายไปไหนอีกแล้วนะ
มินอยากกลับมาในห้องนี้อีกเลยนะ
แกไม่รู้แกจะพูดมั่วๆ
ไม่มึงคนหนึ่งอ่ะบ้านนี้คงมีความสุขมากกว่านี้
มันไม่ใช่แบบที่มินคิดนะ
ชีวิตที่เหี้ยแบบเนี้ยนะใครมาอยู่ก็อยากตายทั้งนั้นแหละ
ช่วยไม่ได้วะมันเป็นเงื่อนไขของรางวัล